สวัสดีค่ะ พบกับจุจุธามาศฝั่งสุชนในรายการ GOALS YING SALUT ค่ะ รายการของเรานะคะก็จะนำเอาไฮไลท์การทำประตูฟุตบอลในลีกต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bundesliga เยอรมันนะคะ ลีกเอิงฝรั่งเศส Sky Bet Championship ค่ะ J League ค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งลีกนะคะ จากอเมริกาใต้นะคะ อย่างบราซิเลโรลีกบราซิลนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นคิวของลีกนี้เลยค่ะ Bundesliga เยอรมันนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่า คู่แรกของเรานะคะมึนเช่นกัดบักค่ะ แพ้ให้กับเลเวอร์คูเซนไปนะคะ0-1ค่ะ ส่วนคู่ที่2นะคะแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ เอาชนะเบลชวายไปได้3-0ค่ะ และคู่สุดท้ายของเบรกนี้นะคะไฟบวกค่ะ เสมอให้กับฮอฟเฟนไฮไปค่ะ1-1จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สนใจโทร call center 028418888 บริการส่งฟรีถึงบ้าน